ใครบอก Lisa ถูกแบนในจีนแล้วอย่างสิ้นเชิง แฟนจีนก็เลยเบรกค่ะ อย่าเพิ่งไปถึงขั้นนั้นเลย งั้นหลักฐานโต้กลับ แล้วก็สาเหตุการบล็อก account Lisa ในเวยป๋อยังคลุมเครือนะคะ พร้อมข่าวปั่นที่บอกทุกคนว่าศุลกากรจีนตอนนี้ห้ามนำเข้าสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับน้อง Lisa แล้ว แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ทั้งสัญญากับสองแบรนด์ดัง ทุกสิ่งทุกอย่างติดตามกันได้ในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้อง Lisa กันต่อในคลิปนี้นะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคนตอนนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แฟนๆมีการคาดเดาคาดการณ์กันไป ต่างๆนานาเยอะมาก ทั้งๆที่เอาจริงๆเราก็ยังไม่รู้อะไรที่มันแน่ชัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบัญชีของน้องกันแน่เดี๋ยวเท้าความคลิปก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะ เผื่อใครเพิ่งเข้ามารับชมช่องนี้ของแอดมิน จะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือว่าเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ พวกเราทราบเพียงแค่ว่าบัญชีเวยป๋อของน้อง Lisa เนี่ยมันถูกบล็อกพร้อม account บ้านเบสของแม่บาจีนเนี่ยก็ถูกบล็อกอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ระหว่างนั้นถ้าใครไปค้นหาสอง account นี้เนี่ยมันจะขึ้นข้อความประมาณว่าเนื่องจาก account ดังกล่าวถูกร้องเรียนว่าโพสต์คอนเทนต์ที่ขัดต่อกฎหมายแล้วก็ระเบียบของแพลตฟอร์ม จึงไม่สามารถเข้าถึงได้ ทีนี้ไอเหตุผลที่มันถูกบล็อกเนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะ แฟนๆก็เลยตั้งข้อสังเกตกัน สองสาม ข้อนะคะ โดยข้อแรกก็บอกว่าค่ายบล็อก account ของน้อง Lisa หรือเปล่า เพราะว่ามันหมดสัญญากับทางค่ายแล้ว แต่ว่าข้อนี้เนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยเชื่ออะไรกันมากเท่าไหร่นัก เพราะว่าบัญชีของอีกสามสาวแบล็คพิงก์ก็ยังเปิดงานเปิดใช้งานได้ตามปกติเนาะ หรือไม่ก็เป็นข้อที่สองค่ะ รัฐบาลจีนสั่งไปที่เวยป๋อให้ทำการบล็อกบัญชีของ Lisa จากการที่ไม่พึงพอใจนะคะ ที่น้อง Lisa ไปแสดงที่ Crazy Horse ซึ่งส่วนใหญ่สำนักข่าวใหญ่ๆทั่วโลกนะคะ รวมถึงสื่อไทยสื่อเทศ ก็คือจะพูดถึงกันในหัวข้อนี้นะ ก็ลงข่าวกันแบบนี้ไปเยอะค่ะ ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขาน่าจะสั่งปิดบัญชีของน้อง Lisa แล้ว แต่ว่าข้อที่สามค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ามันไปโยงกับเรื่องที่แอดมินเองจะนำมาอ้างอิงใน วันนี้ด้วย ก็คือบัญชีน้องแล้วก็บ้านเบสของแม่บาจีในเวยป๋อค่ะ โดนผู้ไม่ประสงค์ดีรุมกด report จนมันไปเข้าเงื่อนไขของเวยป๋อ จนทำให้ระบบมันบล็อกเองอัตโนมัติหรือเปล่า คือก่อนหน้านี้ สองสาม วันก่อน ต้องบอกเลยว่าทั้งแฟนจีนแฟนไทยแล้วก็แฟนคลับของน้อง Lisa เนี่ย จากทั่วทุกมุมโลกเห็นข่าวแล้วคือค่อนข้างตกอกตกใจกันอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าแบบเอ้าทำไมน้องไปแสดงที่ปารีสแต่ว่ารัฐบาลจีนกลับสั่งแบนล่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีกระแสรุมด่าน้อง Lisa กันจากชาวเน็ตจีนก็เยอะเหมือนกันนะในแพลตฟอร์มเวยป๋อ เรื่องที่น้องไปทำการแสดงที่ Crazy Horse แล้วมันก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินระยะเวลาแบบยาวนานด้วยนะคะ ก็เลยแบบว่าเออก็อาจเป็นช่องทางนี้ก็ได้นะ ที่ทำให้บัญชีของน้องเนี่ยถูกปิดนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยแม่จีนเขาก็มุด วี พี เอ็น มาบอกแฟนๆเมื่อวานนี้เลย ว่ากรณีที่แฟนๆหลายคนห่วงว่าน้อง Lisa จะถูกแบนผลงานในจีนน่ะ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ โดยแฟนจีน ห้าสิบเจ็ด ท่านนี้ได้พิมพ์บอกบอกกับทุกคนนะคะว่า Lisa ยังไม่ได้ถูกแบนในจีนอย่างสิ้นเชิงนะ คือทุกอย่างเกี่ยวกับผลงานของน้องยังคงมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคลิปในรายการวาไรตี้ ซึ่งน่าจะเป็น Youth with You นะคะ ที่มันยังสามารถเข้ารับชมได้ตามปกติ หรือแม้แต่วิดีโอทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Lisa ผลงาน Lisa ก็ยังไม่ได้หายไปไหน ตอนนี้ที่ชัดเจนอย่างเดียวก็คือว่าบัญชีเวยป๋อของ Lisa มันถูกปิด ซึ่งถูกปิดเพราะสาเหตุอะไร ตอนนี้แฟนจีนเขาก็ยังไม่รู้แน่ชัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แฟนๆชาวไทยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ก็ได้แต่คาดเดากันไปต่างๆนานา แต่เป็นว่าถ้าน้องถูกแบนจริงนะ ไอ้พวกคลิปของรายการอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็ต้องถูกลบถูกบล็อกไปด้วย แต่ว่าแม่บาจีน ห้าสิบเจ็ด เขาก็ยืนยันนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่มีนะ คลิปวิดีโอในรายการ แล้วก็คลิปผลงานของน้องในช่องทางโซเชียลอื่นๆเนี่ย คือมันยังมีเหมือนเดิมตามปกติเลย พร้อมปาหลักฐานการบันทึกหน้าจอนะคะ ในโซเชียลที่เกี่ยวข้องกับผลงานของน้องเนี่ย ให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็ฝากบอกทุกคนนะคะว่าช่วยกันหยุดแพร่กระจายข่าวปลอม ว่าเธอถูกแบนผลงานทุกอย่างที่จีน เพราะว่า Lisa ยังไม่ได้ถูกแบนจากหน้าจอของพวกเราอย่างถาวร ส่วนบาง account ที่มีการออกมาบอกว่าไม่ใช่นะ Lisa ถูกจีนแบนอย่างสิ้นเชิงแล้ว รวมถึงแบรนด์ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศก็กำลังตัดสัมพันธ์กับน้อง Lisa ด้วย แฟนจีน ห้าสิบเจ็ด ท่านนี้ก็ออกมาโต้กลับนะคะว่าใครบอกคุณว่าเธอถูกแบนทุกอย่างในจีน ใครเป็นคนบอกคุณแบบนั้น ถ้าคุณมีหลักฐานการแบนทั้งหมดเนี่ย ก็แสดงหลักฐานออกมาให้ทุกคนได้เห็นไปเลยสิ เพราะว่าที่แฟนจีน ห้าสิบเจ็ด ท่านนี้เขาออกมาโต้กลับ แล้วก็ย้ำกับแฟนๆอีกครั้ง ก็เพราะว่าคลิปวิดีโอและภาพของ Lisa ยังมีอยู่ในแอป ไอฉีอี นะคะ อยู่ในเวยป๋อ อยู่ในโตอิน รวมถึงในไบดูก็ยังมีผลงานของ Lisa โชว์อยู่ตามปกติ เพียงแต่ว่าบัญชีของ Lisa ถูกปิดถูกบล็อกไปแค่นั้นเอง ส่วนที่แฟนๆบางส่วนสงสัยกันว่าเป็นเพราะ วาย จี ปิดบัญชีของ Lisa ใช่หรือไม่ แฟนจีน ห้าสิบเจ็ด ท่านนี้ก็ออกมาตอบนะคะว่าโพสต์ของฉันไม่ได้หมายความว่าเป็นเพราะ วาย จี ปิดบัญชีเวยป๋อของ Lisa เลยนะ เห็นหลายคนบอกว่าเป็นเพราะค่ายปิดบัญชีของเธอ ซึ่งฉันก็ไม่สามารถตรวจสอบในเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันว่าเพราะอะไร ฉันเองก็ไม่แน่ใจในเรื่องนี้ เพียงแต่ฉันขอยืนยันว่าตอนนี้เราสามารถเห็นทุกอย่างเกี่ยวกับเธอได้ตามโซเชียลมีเดียของจีน ยกเว้นในบัญชีเวยป๋อของเธอเท่านั้น พร้อมขอร้องทุกคนนั่นแหละค่ะว่าช่วยกันนะอย่าอย่าพยายามแพร่กระจายข่าวเท็จว่าเธอถูกแบนแล้วในจีนอย่างสิ้นเชิง อ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่แฟนจีน ห้าสิบเจ็ด มาบอกกล่าวให้ทุกคนฟังถือว่าเป็นข้อมูลที่มันมีมูลแล้วก็มีหลักฐานตามที่ปรากฏในคลิปนะคะ ก็ย้ำอีกครั้งตอนนี้นะว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบัญชีของน้อง Lisa เนี่ยถูกปิดถูกบล็อกมาจากอะไรกันแน่ แล้วก็ยังไม่ถึงขนาดที่ทางการจีนจะลงดาบแบนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้อง Lisa นะคะ เพราะไม่งั้นทั้งรูปทั้งคลิปหรือแม้แต่การแท็กชื่อของ Lisa เนี่ยมันจะต้องถูกปลิวหมดทุกอย่างแล้วก็จะไม่สามารถมีอยู่บนออนไลน์ได้เลย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่หลายคนสงสัยว่าอัลบั้มของ Lisa ถูกห้ามขายในจีนใช่หรือเปล่า แฟนจีน ห้าสิบเจ็ด ท่านนี้ก็ออกมาบอกแล้วก็ตอบโต้ประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ เพิ่งออกมาตอบโต้วันนี้เลยแหละว่าฉันบอกทุกคนได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นความจริงนะ โดยรูปภาพเหล่านี้ที่ทางแฟนจีนเขาเอามาโพสต์นะคะ เขาเอามาจากศุลกากรของจีน ก็ถูกเผยแพร่โดย Tencent News นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในจีนนั่นแหละ แล้วก็มันเป็นข้อมูลที่สามารถเชื่อถือได้นะคะ ไม่มีข้อมูลว่ามีการแบนอัลบั้มของ Lisa รวมถึงผลงานแล้วก็สินค้าอื่นๆของเธอด้วย ยืนยันว่าสามารถซื้อได้ตามปกติเลย ไม่มีการถูกแบนจากการขายอย่างแน่นอน แถมแฟนๆบางท่านในทวิตก็ยังมีการยืนยันนั่งยันนอนยันจะยันยังไงก็เขาบอกว่าอย่าเชื่อข่าวมั่วข่าวปั่นกันเยอะ เพราะว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ใหญ่ๆในจีนเนี่ยก็เห็นยังขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับน้อง Lisa กันให้หึ่มเต็มหน้าเว็บไซต์ ก็มีทุกอย่างให้เลือกซื้อได้นะคะตามภาพ ไอ้ที่บอกว่ามีการแบนสิ่งของนำเข้าที่เกี่ยวข้องกับ Lisa แบบศุลกากรไม่แม้แต่รับตรวจก็คือค่อนข้างมั่วมากอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะก็ต้องย้ำเตือนกันอีกครั้งนั่นแหละค่ะว่ายังไงทุกคนก็ต้องเสพข่าวอย่างมีสติด้วยเนาะ ณ ปัจจุบันผลงานของน้องยังไม่ถูกปิดกั้นจากทางจีนนะคะทุกคน แต่ก็มีแฟนๆบางส่วนก็กังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยการปิดบัญชีเวยปอของ Lisa เนี่ยมันจะเป็นแค่มาตรการขั้นแรกของทางจีนหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เอาตรงๆไหมคือมันก็ยังไม่สามารถตอบได้ตอนนี้แล้วค่ะว่าในอนาคตมันจะมีอะไรกระทบมากกว่านี้ไหม เพราะว่าหากรัฐบาลจีนเขาตัดสินใจแบนจริงเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะรู้ภายหลังอีกทีอย่างแน่นอน ทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าเพิ่งกลัวแล้วก็คาดเดาไปต่างๆนานานะคะ ก็รอดูกันต่อไปก่อนดีกว่าเนอะเดี๋ยวก็จะเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนั่นแหละ ส่วนเรื่องที่แบรนด์บุลการีแล้วก็เซลีนลบรูป Lisa ออกจากเวยป๋อแล้วทั้งสื่อไทยสื่อเทศบอกว่ารัฐบาลจีนไม่ปลื้มเลยสั่งปลดภาพในเวยป๋อนั้น คือ Account K-News Digital อะค่ะสื่อออนไลน์ทางทวิตที่เขาเคยออกมาทวิตข่าวลือแล้วก็ข่าวสารต่างๆ คือบางเรื่องก็ต้องยอมรับว่ามันตรงนะคะ บางเรื่องก็มีไม่ตรงด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องย้ำกับทุกคนว่าฟังหูไว้หูก่อนนะ เขาก็บอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลในการลบภาพของสองแบรนด์ดังเนี่ยภาพโฆษณาของ Lisa เนื่องจากว่า Lisa หมดสัญญากับทั้งสองแบรนด์แล้วในปีนี้ ทั้งสัญญาของเซลีนแล้วก็บุลการีเนี่ยมีข้อตกลงสัญญาของ Lisa คือมันสิ้นสุดไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ Lisa หมดสัญญากับทาง วาย จี ไป โดยเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในช่วงต้นปีหน้าที่จะมาถึงเนี่ยคาดว่าน่าจะมีข้อตกลงใหม่รวมถึงการลงทุนทางด้านธุรกิจใหม่ๆของ Lisa เผยแพร่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันหลากหลายรายการ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนรอติดตามเรื่องนี้กันได้เลย ซึ่งประเด็นเนี้ยยังไงทุกคนก็ฟังหูไว้หูก่อนนะคะ เพราะว่าแอดมินก็ติดตาม account นี้มาสักระยะหนึ่งละ บางเรื่องข่าวลือหรืออะไรที่เขาเอามาลงก็เป็นเรื่องจริงนะ อย่างที่บอกว่าสมาชิกของ Blackpink จะเดินทางไปดูการแสดงของ Lisa ที่ปารีสอะซึ่งเขาก็โพสต์ล่วงหน้า สองสาม วันก่อนที่น้อง Lisa จะขึ้นแสดง แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงไง แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาโพสต์บอกว่าเซเลน่าโกเมสมาดูโชว์ของน้อง Lisa ที่ปารีสพร้อมกับโชว์ภาพ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น fake news ก็เลยบอกไม่ได้นะคะว่าสรุป account นี้คือสามารถเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถามว่าเรื่องสัญญาของน้อง Lisa เนี่ยมันหมดจริงไหม อันนี้มันเป็น fact กับทุกคน ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันหมดไปแล้วนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าน้องเองก็ไม่ต้องการต่อสัญญากับทาง วาย จี ด้วย เพียงแต่ว่ามันก็ค้านๆกันอยู่นิดนึงเรื่องประเด็นสัญญาของน้อง Lisa กับทางแบรนด์ อย่างแบรนด์อ่าบุงการีอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าหมดสัญญาถึงขนาดต้องปลดภาพน้องออกในเวยป๋อ แล้วที่น้องถ่ายงานบุงการีที่ปารีสทุกคนจำได้ไหม แล้วคุณพ่อบาบินบอกว่าเป็นแคมเปญที่จะปล่อยในต้นปีหน้า ทำไมอันนี้ถึงยังมีการถ่ายแคมเปญอะไรกันได้อยู่ ถ้าสมมติว่ามันมีการหมดสัญญา อะไรเงี้ยไม่ได้ต่อสัญญากันแล้ว หรือว่าที่มันหมดเนี่ยคือเขาหมายถึงมันหมดสัญญาของตำแหน่งทูตแบรนด์ในจีนค่ะทุกคน เอออันนี้มันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะว่าอาจจะใช่เหตุผลนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าจีนเขาจะแบนเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้กระทบกับประเทศอื่นๆไงความเป็น จี บี เอ ของน้องแล้วก็แคมเปญในประเทศอื่นๆก็คือยังสามารถเผยแพร่แล้วก็สามารถโปรโมทที่ประเทศอื่นๆในทั่วโลกนะคะก็นอกจากจีนเท่านั้นนั่นแหละที่แบบเออถ้าสมมติเขาแบนนะก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรนะโปรโมทได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังเป็นแค่การคาดเดาเรื่องต่างๆนานากันไปเท่านั้นนะทุกคนต่อเป็นว่าก็ย้ำอีกครั้งจากแฟนจีนห้าสิบเจ็ดนะคะว่าอย่าเพิ่งใช้คำว่าถูกแบนในจีนเลยเพราะว่าถ้าแบนจริงเนี่ยมันจะต้องปลิวหมดอะค่ะทั้งรูปทั้งคลิป search หาชื่อก็ search ไม่เจออะไรประมาณนั้นตอนนี้ที่แน่ๆก็คือแค่ account น้องในเวยป๋อถูกปิดไปอย่างเดียวนะคะแต่ว่าก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดนั่นแหละว่ามันจะเป็นยังไงในประเด็นนี้กันต่อไปนะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอเอามารวบรวมเอามาบอกทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันค่ะยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ